โอ้โหนี่ฮะก็คือลูกผสมของก๊อตจินะอายุประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนนะ ก็เพิ่งย้ายลงกระถางไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองนะ นี่ ก็เป็นตระกูลอาราบิคัมนะ นี่ สวยๆงามๆฮะ ที่สวนพี่
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ บรรยากาศดีฮะ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวพาชมสวนพี่วินิตนะมาดู ไม้สวยๆนะที่กำลัง ปลูกใหม่นะ ที่ชื่อว่า ก๊อตจิฮะลูกผสมก๊อตจิในตระกูลพวกอาราบิคัมนะเนี่ย ต้นอาราก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะนะ ก๊อตจิก็จะใบเล็กกว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวไปดู ต้นกล้ากันนะว่า ต้นขนาดไหนอายุ2 เดือน 3 เดือนเนี่ยต้นแค่ไหนแล้วก็ สั่งจากที่ไหนมาปลูกนะเดี๋ยวนะเล็กครับวันนี้เย็นๆอากาศสบายๆนะก็พามาชม ไม้สวยๆที่สวนพี่วินิตนี่โหนี่วังก้านกล้วยดูฮะเนี่ย ติดฝักและกำลังงามเลยเนี่ยวังก้านกล้วยดูฮะใบใหญ่ <laughs> เหมือนใบกล้วยเลยฮะ สวยงามมากฮะเนี่ย นี่ก็เนี่ยอาราอีกต้นหนึ่งเนี่ยก็ตระกูลอาราบิคัมนะ พวกวังก้านกล้วยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ฮะใบใหญ่ เนี่ยทรงแต่ว่าโหรากเขาเนี่ยเห็นไหมฮะ พี่วินิตจัดซะสวยงามเลยโอ้โห นี่ก็ทำเป็นทรงพุ่มสวยๆนะ นี่ก็อีกต้นนะ นี่อีกต้นหนึ่งก็เป็นอาราเหมือนกันแต่ว่าโดนตัดทดลงไปเพราะว่ากิ่งมันชี้โดชี้เด่เกินไปไม่สวยก็เลย ตัดทดกันนะ แต่ก็สวยงามนะนี่ แต่วันนี้นะพามาดู ลูกของ อาราบิคัมนะก็เป็นลูกผสมของก๊อตจินะที่พี่วินิต ได้มานะก็ถือว่าเป็นไม้ทรงสวยนะ เป็น ลูกผสมของก๊อตจิกับเดอะแก๊งนะแก๊งเดอะแก๊งก็ถือว่าเป็น ระดับปรมาจารย์นะที่ ในการผสมเม็ดผสมไอ้เคียพวกนี้โหถือว่าทีเด็ดมากเลยนะ ก็ได้มาจากสวน อาจารย์สมศักดิ์นะบางปะอินนะเนี่ยพี่วินิตได้มา ก็เฉลี่ยประมาณเม็ดละ10 บาทนะประมาณนั้น ก็ทรงที่สวยคล้ายๆกับไอ้ที่น้าเล็กให้ดูมาเมื่อกี้แหละแต่ใบเขาเล็กกว่า อาราบิคัมเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะ เนี่ยพี่วินิจก็เพาะมาได้ร่วม เกือบ20กระถางอะนะก็16 17 18กระถางถือว่า สวยงามแต่ว่าคงไปเลือกกันอีกทีหนึ่งนะว่า น่าสนใจอันไหนดีอันไหนทรงสวยเนี่ยเพราะต้นนี้แค่2 เดือนกว่าๆก็ยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ย2 เดือนกว่าๆ3 เดือนเนี่ย ต้นก็ยัง ทรงยังดูไม่ออกเท่าไหร่นะ ก็ต้องค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เลี้ยงไปอีกสักระยะหนึ่งนะประมาณสัก 2-3 เดือนก็มาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวน้าเล็กจะมาอัปเดตให้ดูกันนะก็อตจิชุดนี้ นี่แหละก็ ถามว่าจากสวนไหนจำไม่ได้ย้ำอีกทีคือสวนคุณสมศักดิ์บางปะอินนะ ก็ราคาเฉลี่ยอยู่ตกประมาณเม็ดละ10 บาทนะใครสนใจก็ลอง สอบถามดูลอง ค้นหาดูนะสวนคุณสมศักดิ์บางปะอิน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ